สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงการงานการเงินของคุณประจำเดือนสิงหาคม 2565 นะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปเข้าคำทำนายขออนุญาตโปรโมทนะคะ ในส่วนของคนทำมาค้าขาย คนทำกิจการงานที่รู้สึกว่าโอ๊ย ธุรกิจยังไม่เห็นจะดีขึ้นเลย ค้าขายยังไม่เห็นจะดีขึ้นเลย เปิดประเทศแล้วก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละนะคะ อยากเสริมอยากหนุนลองดูนะคะ โปรโมชั่นลด 20% สำหรับยันหนุนดวงนะคะ ที่มีการฝังดวงคุณลงไปเนี่ยนะ อุดในส่วนที่ไม่ดีแล้วก็หนุนในส่วนที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะโปรโมชั่นลด 20% 10 ผืนแรก แล้วก็ผืนที่ 11 เป็นต้นไปลด 10% นะคะ ทุกออเดอร์ไม่มีข้อยกเว้นแถมยันเจ้าเงาะยันเรียกทรัพย์ด่วนมูลค่า 299 บาทให้คุณไปเลยนะคะ ก็หมดเขต 18 สิงหาคมนะคะ ยกตัวอย่างขนาดเล็กสุด 30 คูณ 30 เซนหรือฟุตคูณฟุต ราคา 1,199 บาท ลด 20% แล้วเหลือเพียง 959 บาท ค่าส่ง 50 เท่านั้นนะคะ ก็ลองดูแล้วกันว่า สิ่งนี้จะช่วยคุณได้ไหมนะคะสำหรับคนทำธุรกิจกิจการงานทำมาค้าขายนะออมอยากจะลองดูซิว่าสิ่งนี้มันจะตอบโจทย์คุณไหมในช่วงเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะคะ เอาล่ะ มาจาก ชาวกันย์ทั้งหลายแหล่นะคะ ชาวกันย์ทั้งหลายทั้งแหล่มารวมกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูการงานของชาวกันย์กันก่อนเลยว่าเดือนสิงหาคมชาวกันย์การงานคุณจะเป็นยังไงคะเนี่ย King of Pentacles นะคะจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ชาวพฤษภด้วยนะ Temperance นะชาวธนูนะคะ การงานของชาวกันย์ประจำเดือนสิงหาคมนี้ยังอยู่ในช่วงการประคับประคองนะคะ ออมมองว่าเป็นห่วงเวลาที่คุณจะต้องเยียวยาสถานการณ์ในที่ทำงานสักนิดนึงนะคะ ออมมองว่างานที่คุณทำดูมั่นคงดีอยู่นะชาวกันย์นะคะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ย สิ่งที่ต้องระวังคือความหงุดหงิด นะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเยียวยาอาจจะต้องเยียวยาอารมณ์ตัวเองก่อนเลยนะ คุณจะดูขี้หงุดหงิดขี้ไฟอย่ามายุ่งกับฉันมากได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยนะ อาจจะเป็นห่วงเวลาของคุณที่ยังต้องต่อสู้กับคู่แข่งค่ะ ถ้าคุณทำงานใดๆก็ตามที่มีคู่แข่ง เดือนสิงหาคุณจะต้องรักษาตำแหน่งที่ตั้ง ตำแหน่งที่ยืน ตำแหน่งทางสถานภาพทางการงานของคุณไว้นะคะ เป็นห่วงเวลาของการยังต้องสู้กับคู่แข่งต่างๆนะคะ แต่ไอ้ความไฟท์ความสู้เนี่ยมันนำมาซึ่งอารมณ์หงุดหงิดนะคะ ชาวกันย์ เพราะว่าคุณเนี่ยจะเอาเรื่องความมั่นคงมาเป็นที่ตั้ง คุณเอาเรื่องเงินมาก่อนนะ คุณเอาความมั่นคงมาเป็นหลักแล้วคุณน่ะจะมีเหตุผลมีกรอบความคิดของตัวเองหนักมาก เพราะฉะนั้นอารมณ์แบบนี้แหละที่เราจะไปไฟกับคนอื่นเขาด้วยนะ อันนี้คือเยียวยาจากตัวเองก่อนเลย เพราะว่า Knight of Swords ขึ้นมา ใครจะมาหาเรื่องคุณ ใครจะมากวนตีนคุณ กวนปาทาคุณหรือว่าใครจะมาอะไรก็ตามพยายามปฏิเสธค่ะ ปัดป้องนะ หมายความว่าไง หมายความว่าใครจะเอาพลังงานแรงๆส่งมาให้คุณอ่ะ คุณตั้ง barrier ไว้เลย ไม่ ฉันไม่เปิดรับ ไม่ใช่ให้ไปปางห้ามญาติใส่เขานะ แต่ในใจคุณอ่ะต้องเยียวยาตัวเอง มีสติทันต่อสถานการณ์นะ พลังงานแรงๆพุ่งมาเมื่อไหร่ปุ๊บ เย็นไว้โยมนะ นับ1ถึง10ก็ได้นะ1 2 3อะไรกว่าจะนับ1ถึง10ในใจก็หายโกรธหายโมโหแล้วนะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์จะทะเลาะกันไงนะ เพราะว่าคุณน่ะจะเป็นตัวของตัวเองหนักมาก แล้วก็ขี้หงุดหงิด เพราะฉะนั้นใครมาพุ่งใส่คุณน่ะ มันมีแนวโน้มจะทะเลาะจะไฟอ่ะ นะคะ แล้วก็ดูแล้วงานเยอะอยู่นะ งานเยอะยังต้องสู้กับการงานคู่แข่งอะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเยียวยาเริ่มต้นจากอารมณ์ของตัวเองก่อนเลยนะคะ เพราะว่าบางทีความสับสนวุ่นวายการยุ่งเหยิงเรื่องงาน อาจจะทำให้คุณหงุดหงิดก็ได้ไงนะงานมันเยอะจนแบบทำให้เราหงุดหงิดอ่ะก็เป็นไปได้อ่ะ คุณเองอาจจะพอแล้วจะโยนงานอะไรมาให้ฉันนักหนาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ได้ไง แต่ว่าต่อให้เราจะไม่ต้องการ แต่ออมมองเห็นว่า สุดท้ายมันก็ต้องอลุ่มอล่วยกันอะเพราะว่าไพ่มันเตือนขึ้นมาว่าระวังการทะเลาะปลงบ้างนะให้ปลงนะระวังการทะเลาะกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องทำที่ใจของคุณเองนะชาวกันนะแบบไม่เอาเรื่องเอาราวเยียวยาสถานการณ์เยียวยาใจตัวเองค่ะนะคะ นะก็ดูยังงานเยอะอยู่ ยังต้องสู้กับคู่แข่งอยู่ นะคะ ก็เป็นช่วงการประคับประคองค่ะ ความมั่นคงยังเต็มเหนียวเลยนะออมว่า นะ ระวังใจตัวเองนะคะ ระวังอารมณ์ของตัวเองให้ดีค่ะออมว่าเตือนแค่นั้นแหละ ภาพรวมยังดูมั่นคงค่ะ ตัวคุณเองก็ชอบความมั่นคงอยู่แล้ว หลายๆคนทำงานเป็นครูบาอาจารย์ทำงานรัฐวิสาหกิจข้าราชการด้วยซ้ำไป นะคะ ก็ ดูแลสุขภาพด้วยเนาะดูแลสุขภาพด้วย อย่าปล่อยให้จิตใจมันตีกันเกินไป อย่าปล่อยให้อารมณ์แรงๆ พลังงานแรงๆ ของคนอื่นๆ มาทำให้เราเนี่ยสับสนนะ บางคนสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำมาดีอยู่แล้วนะคะ ปลงบ้างอะไรเงี้ยก็ดีอยู่แล้วนะคะ การงานชาวกัน บางทีถ้างานเยอะหรือว่าสับสนใจเนี่ยหาที่ปรึกษาไว้ก็ดีค่ะนะฮะเราแฟนคือการเข้าหาผู้ใหญ่คือการหาที่ปรึกษานะหรือตัวคุณเองนั่นแหละ เป็นฝ่ายที่จะต้องแบบ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาคนอื่นนะเป็นสายเยียวยาเป็นสายฮีลลิ่ง นะคะอาจจะ พอคุณทำตรงนั้นมากๆเนาะมีแต่คนเข้าหาคุณมีแต่คนมาปรึกษาคุณคุณก็อาจจะหงุดหงิดได้เหมือนกันนะมันก็ต้องระวังนะคะ <coughs> เราไปดูเรื่องเงินกัน การเงินชาวกันนะเดือนสิงหาจะเป็นอย่างไรคะ การเงินชาวกันเดือนสิงหาเป็นยังไง การเงินชาวกันเดือนสิงหา Eight of Pentacles นะคะ Two of Pentacles Two of Cups นะคะ Eight of Cups Eight of Swords นะคะ แล้วก็ Eight of Wands นะคะ การเงินชาวกันย์จะเป็นอย่างไรเดือนสิงหาออมมองว่าก็ยังอยู่ใน การหมุนเงินที่ประสบความสำเร็จอยู่นะคะแต่ว่าการมีเงินเก็บยังไม่พอใจสำหรับคุณนะต่อให้ มันมีอะไรบางอย่างที่ดีต่อใจเข้ามาเรื่องเงินเนี่ยเอ้ยถูกใจเนาะหรือหมุนเงินได้นะหรือมี partner คู่หูหุ้น partner คู่หูหุ้นส่วนที่ถูกใจแต่ออมมองว่าตัวคุณจะไม่พอใจตัวเองอะ ไม่สิมันต้องได้เยอะกว่านี้สิไม่สิฉันต้องมีเงินเก็บมากขึ้นกว่านี้สินะคะไม่สิเงินฉันต้องไม่ล่อยหลอลงสิอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเงินน่ะคือจะไม่ถูกใจตัวเอง นะคะเพราะคุณต้องการความสมบูรณ์แบบ นะคะแบบคิดล้านต้องได้ล้านทำไมได้800,000นะคะเงินเก็บเนี่ยจากล้านหนึ่งล่อยหลอเหลือ800,000โอ๊ยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะอารมณ์ไม่ถูกใจตัวเองนะการเงินนะคะ ออมมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจอย่างฉับพลันเลยเรื่องเงินนะคะเป็นการลงทุนทำอะไรกับคนอื่นๆนะคะที่อาจจะต้องใช้เงินเก็บด้วยซ้ำไปนะคะหรือว่าใช้เงินที่คุณมีอยู่ซึ่งถามว่าคุณจะทำไหมดูเหมือนจะตัดสินใจทำอยู่นะเพราะมันได้8ไม้มันอาจจะเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเอ๊ะมาเหนือเมฆเหนือความคาดหมาย นะคะโอเคงั้นฉันตัดสินใจลองดูอะไรอย่างงี้ก็ได้นะเนี่ยมีคนมาชักชวนคุณทำอะไรหรือเปล่า นะคะ การเงินของชาวกันย์จริงๆคุณก็หาได้เรื่อยๆอยู่แหละนะคะแล้วก็น่าจะยังหมุนเงินได้อยู่แหละเพราะว่าคุณใช้เหตุและผลในการจ่าย นะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าคุณเองเนี่ยมี partner คู่หูหุ้นส่วนหรือว่า ไปเจอเรื่องราวทางการเงินอะไรบางอย่างที่ดีต่อใจอะนะคะที่ทำให้คุณเหมือนเอ๊ะมีความมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ถามว่า ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนจะดีไหม ถ้าเป็นเรื่องการลงทุนจะดีไหมถ้าเป็นสิ่งที่คุณมีประสบการณ์นะคะถ้าคุณมีความรู้ถ้าคุณศึกษาจนรู้ลึกรู้จริงนะคะถ่องแท้แล้วโอกาสมาขนาดนี้ ก็ได้อยู่นะ แต่8ดาบคืออะไรอย่าปล่อยให้มันตึงเกินไปเช่นอะไรคุณมีเงินเก็บล้านหนึ่งแล้วคุณจะลงทุน800,000เยอะเกินไป นะคะคือเอาเขาเรียกว่าอะไรถ้าสิ่งนั้นคุณรู้แน่ชัดแจ่มแจ้งมีประสบการณ์แล้วจะทำนะออกมองว่าทำได้แต่อย่าปล่อยให้ มันเงินมันตึงมือเอางี้ดีกว่า นะคะอาจจะต้องมีสายป่านให้ตัวเองถ้าคุณมีล้านหนึ่งลงทุน 200,000 อะไรเงี้ยมันก็ยังสบายๆเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องระวังกับสภาวะถ้าคุณจะลงทุนแล้วลงหนักลงเยอะ แบบใจร้อนหรืออะไรก็ตามนะคุณอาจจะอึดอัดกับความใจร้อนของตัวเองหรืออึดอัดกับภาวะเงินตึงมือได้ถ้าคุณลงทุน ไม่ประเมินตัวเองนะคะประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้น ก็ลองเอาคำแนะนำไปปรับดูนะคะอย่าให้มันตึงมืออย่าให้เกินไปนะคะประมาณนั้นให้มันหลวมๆเข้าไว้นะคะกรณีลงทุนนะคะ การเงินของชาวกันย์เอามองว่าจะได้มาจากประสบการณ์ของคุณนะเนี่ยถ้าคุณหมั่นพัฒนาความสามารถความรู้ทักษะ นะความเป็นศาสตราจารย์ professor อะไรของคุณเนี่ยที่คุณมีดีอยู่ในตัวเองอะนะคะหรือว่า ตัวคุณเองต้องการที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อให้การเงินดีเอามองว่าก็ช่วยได้แต่มันไม่ได้มากที่สุดนะบางคนไปเน้นเรื่องการปฏิบัติธรรมเน้นเรื่อง การบูชา พระหรืออะไรเงี้ยจะไม่ได้ช่วยขนาดนั้นก็เปิดช่องให้ได้บ้างแต่8ดาบคือไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะคะสำหรับคนที่จะเน้นในเรื่องของการบูชาปฏิบัติอะไรต่างๆนะคะ มันเหมือนแค่ช่วยให้มีโอกาสดีๆทางการเงินแค่นั้นเองแต่ มันก็ยังไม่ได้ที่จะโฟลว์หรือว่าอะไรขนาดนั้นนะคะ น่าจะอยู่ในช่วงของการพัฒนาตัวเองที่จะดึงเอาศักยภาพหรือความรู้ของคุณเนี่ยมาสร้างโอกาสในเรื่องการเงินนะคะ นะเพราะฉะนั้นดูแล้วการเงิน จะยังดีนะ อาจจะมีเข้ามาฟลุกๆเหนือความคาดหมายคุณอยู่จาก partner คู่หูหุ้นส่วนจากการที่ไปเจออะไรที่ดีต่อใจแต่คุณจะไม่พอใจตัวคุณเองแค่นั้นเองนะคะ นะ ตัดสินใจรับโอกาสอาจจะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็ได้นะคะและอย่างที่บอกนะให้คำแนะนำไปแล้วนะว่าถ้าตัดสินใจรับโอกาสเหตุไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นคุณต้องเตรียมตัวอะไรออมพูดไปหมดแล้วนะถ้าเกิดว่าลืมก็ไป กรอใช้คำว่าอะไรอะ <laughs> ย้อนกลับไปฟังเอานะคะ อ่ะโอเคน่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะการเงินพอจะยังหมุนผ่านไปได้ นะก็อย่าไปตั้งความหวังสูงอย่าสมบูรณ์แบบนิยมจนเกินไปนักนะคะ เอาล่ะชาวกันย์ถ้าตัวคุณต้องการเสริมดวงในเรื่องของการทำมาค้าขายการทำธุรกิจกิจการลองดูซิว่าสิ่งนี้ช่วยคุณได้ไหมอย่าลืมนะคะเอามีโปรโมชั่นยันหนุนดวงนะคะ ถึงวันที่18สิงหาคมเนี่ย10ผืนแรกลด 20% ผืนที่11เป็นต้นไปลด 10% ทุกออเดอร์ไม่มีข้อยกเว้นแถมยันเจ้าเงาะมูลค่า299บาทไว้เรียกทรัพย์ด่วน นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ลองดูว่าสิ่งนี้ช่วยคุณได้ไหมนะคะยันหนุนดวงคือเขียนมือขึ้นมาแล้วฝังวันเดือนปีเกิดคุณลงไปอย่างผืนเล็กสุด30คูณ30หรือฟุตคูณฟุตนะคะราคา 1,199 บาทลด 20% เหลือเพียง959 บาทค่าส่ง50นะคะถือว่าถูกมากๆแล้วนะคะก็ดูซิว่าจะช่วยได้ไหมออมอยากจะเน้นคนทำมาค้าขายหน่อยนะคนทำธุรกิจกิจการงานนะคะก็หมดโปร18สิงหาคมนะคะ ก็ คงจะประชาสัมพันธ์แต่เพียงเท่านี้นะคะฝากชาวกันย์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากออมนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย